โอ้แกอ้อนเก่งแกเป็นคนขี้อ้อนแล้วแกก็เป็นคนชอบคนเอาใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หนูจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดแบบพูดเอาใจอะแต่ว่าหนูจะเป็นคนที่ทำให้เห็นว่า เราดูแลนะเราใส่ใจนะอะไรเงี้ย หนูก็จะแบบ ดูแลอยู่แล้ว ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่พี่มีชุดแล้วแต่ว่าเขาอะไม่มี แต่เขาจะเป็นคนที่เรื่องนี้เหมือนกันเขาเป็นคนที่ พยายามที่จะให้เหมือนเราสมมติว่าเราใส่ชุดนี้แนวสไตล์นี้ ก็จะแบบอยากใส่ให้มันเหมือนเราชุดที่ขึ้นเวทีแต่ละชุดที่ทุกคนเห็น ที่มันเป็นสีเดียวกันอะบางทีอะหนูก็ไม่ได้อยากใส่นะไม่อยากใส่สีนี้ไม่ได้อยากใส่แบบนี้แต่หนูต้องพยายามที่จะหาชุดมาให้มันเหมือนกับแกเพราะอยากใส่คือเฮ้าแหมเข้าใจบ่อยากให้มันคู่กันแหม แล้วก็เป็นนังสั้น <laughs> มีงานล่าสุดอะงานล่าสุดที่หนูใส่ชุดสีบานเย็นใช่ไหมคะกระโปรง เขาก็เดินมาหน้าจ่อยดิเดินมาแบบเอาพี่ไม่มีชุดนี้ชุดสีนี้แหม เอา เขาเตรียมไว้แล้วก็เลยว่าสิพี่อาร์ตแบบเตรียมไว้ให้แล้ว